สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 นะครับเราก็มาติดตามแล้วก็เช็คสภาพอากาศ ประจำวันกันนะครับซึ่งในวันนี้พายุคันแมกีที่อ่อนกำลังลง นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศก็ยังคงปกคลุมครับต่อเนื่องในประเทศไทยทางตอนบนอีกประมาณ 1-2 วันก็ยังคงส่งผล โดยเฉพาะทางช่วงภาคเหนือทางช่วงภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนทางด้านตะวันตกนะครับก็ยังคงมีปริมาณของฝนเนี่ยตกได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ส่วนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็น มาจากมรสุมแนวร่องแนวปะทะอากาศที่เกิดขึ้นนะครับตามช่วงในพื้นที่ต่างๆเพราะว่าสภาพอากาศในช่วงนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างแปรปรวนยังไม่ได้กลับเข้าสู่ระบบที่เป็นปกตินะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมจากในภาพนะครับทางด้านขวา ซีกทางด้านขวาในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชม มาอัปเดตในส่วนของพายุไต้ฝุ่นลูกใหม่นะครับก็คือฟงวองนะครับฟงวองฟุงว่องประมาณนี้นะครับมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับแล้วแต่คนจะเรียก ซึ่งขณะนี้นะครับวันนี้ 8 พฤศจิกายนเนี่ยพายุลูกนี้ยังอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับพายุนี้เนี่ยก็กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับมาทาง ด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่าน แถวทางเกาะลูซอนทางประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ลงทะเลจีนใต้ทางช่วงตอนบนๆประมาณช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือนะครับจากการอัปเดตล่าสุดนะครับต้องบอกว่าต้องยึดข้อมูลณปัจจุบันนะครับในอนาคตถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราก็ค่อยมาเช็คกันว่าเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่ณปัจจุบันนะให้ว่าไปทางทิศเหนือนะไปทางทิศเหนือไปทางช่องแคบของไต้หวันแล้วก็จะขึ้นฝั่ง ทางด้านตะวันออกของทางประเทศจีนนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราดูในช่วงวันที่ 10 วันที่ 11 พฤศจิกายนนี้พายุฟงวองลูกนี้นะครับยังไม่มีผลกระทบ กับประเทศไทยของบ้านเรานะครับ มันม้วนตัวกลับนะครับ ก็คือพายุลูกนี้เนี่ยมันจะลงทะเลจีนใต้นะครับประมาณช่วงวันที่ 10 นี่แหละหลังจากที่พายุคันแมกีเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วก็ สลายตัวนั่นเองนะครับแต่เน้นย้ำนะครับเพื่อเป็นการไม่ประมาท เราก็ต้องมาติดตามแล้วก็เช็คสภาพอากาศกันเพราะว่าหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบ จากพายุคันแมกีที่มีฝนตกแช่นะครับถึงแม้ว่าบางพื้นที่ตกไม่หนัก แต่ตกแช่หลายชั่วโมงนะครับทีนี้เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันนี้นะครับเป็นลักษณะอากาศทั่วไปจากการอัปเดตนะครับ24 ชั่วโมงข้างหน้า ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันตกภาคกลางและก็ทางภาคตะวันออก ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับทางจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดสุโขทัยจังหวัดตากและทางจังหวัดกำแพงเพชร เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคัลแมกี ปกคลุมบริเวณทางด้านตะวันตกของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางด้านตะวันตกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวผ่าน ทางช่วงภาคกลางตอนบนๆนะครับท่านผู้ชมดูจากภาพเลยนะครับแล้วก็ปกคลุมทางช่วงภาคเหนือตามลำดับเนี่ย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากและก็น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม แล้วก็พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง ส่วนเกษตรกรควรป้องกันนะเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคใต้นะครับ ในช่วงนี้ทางภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะครับตกเป็นจุดเป็นหย่อมกระจายตัวอยู่ เนื่องจากว่ายังคงมีลมจากทางตะวันตกลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทางทะเลอันดามันนะครับภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทย ส่วนคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับช่วงนี้ แล้วก็มีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2-3 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรทางช่วงอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของคาดการณ์ในแต่ละภาคนะครับ เริ่มกันที่ทางช่วงภาคเหนือนะครับก็จะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเพชรบูรณ์และก็บริเวณทางจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสบริเวณทางยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดเลย แล้วก็ทางจังหวัดชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่แล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ บริเวณทางช่วงจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีและก็ทางจังหวัดชัยนาท อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดฉะเชิงเทราและก็ทางจังหวัดชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรในส่วนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาและทางจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่ทางจังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในส่วนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณทางจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและก็ทางจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับแอดมินสรุปให้นะครับก็คือทางภาคอีสานเนี่ยปริมาณของฝนเริ่มลดลงแล้วแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่นะครับเพราะว่าพายุคัลแมกีเนี่ยเริ่มมีผลกระทบกับทางช่วงภาคเหนือ แล้วก็ทางในส่วนของภาคกลางทางด้านตะวันตกนะครับช่วงบ่ายๆปริมาณของฝนก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทางภาคตะวันออกแต่ว่าทางอีสานเนี่ยฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ยังคงมีอยู่ในบางแห่งนะครับแล้วก็ภาคใต้ก็ยังคงเกิดขึ้นได้ตลอดช่วงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาเจาะลึกรายละเอียดให้นะครับว่าพื้นที่ใด แล้วก็รวมถึงเส้นทางของพายุลูกใหม่นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะครับประมาณช่วงเย็นๆของวันนี้นะประมาณ 16-17 นาฬิกาเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้สำหรับในคลิปนี้แอดมินรุตสิทธิคนจนสวัสดีครับ